Selamat Hari Raya Idul Fitri. Maaf zahir dan batin. ก็มาอัฟทุกคนด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรหรือว่า ผิดพลาดทางจิตใจหรือว่าคำพูดก็ขอมาอัฟทุกคนด้วยนะครับ ปีนี้ก็ไม่ได้ไปไหนมันโควิดด้วย แล้วก็ต้องละหมาดที่บ้าน เพราะโควิดมันระบาดนะครับ เราก็เลยต้องละหมาดที่บ้าน แล้วก็ ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็อยู่แต่บ้านนะด้วยนะนี่ เอาเงินรายอไหม เอา อ่ะให้เงินรายอ อึ๊บ อ่ะ ติ้ง ต้องบอกยังไงบ้าง บอกอะไร Terima kasih
Terima kasih.
แค่นั้นเองเอ้ย ไหนดูหน้าหน่อย คนสวยไหน เลือกแล้วโอ้คนสวย ไป เราก็ไม่ค่อยจะรู้จักคนเท่าไหร่นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าจะไปกินตูปะ ที่ไหนก็ต้องกินตูปะที่บ้านด้วยนะครับ โควิดด้วยเราก็ต้องป้องกันเนาะ โอเคเดี๋ยวยังไงเราไปแจกเงินเด็กๆกันนะครับ ไปสเดกอนะครับสเดกอคือบริจาคนะครับ โอเคบ๊ายบาย
สลามก่อน หอมแก้มด้วย
มาเสียได้
อีกครั้งหนึ่ง มากาเซ่ด้วย เออ ใช่ไม่ต้องหอมแก้มนะ
Terima kasih. Kak.
Selamat Hari Raya dah. Ha. Allah. Oh. Selamat Hari Raya dah. เนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับทุกคนยังไม่เจอเด็กๆอีก เดี๋ยวถ้ายังไงเจอเราก็จะไปแจกนะครับ มีหลายซองอยู่ นี่คือข้าวซอยนะครับ
จ้ะ
ปีนี้เรากินข้าวซอย
บีบมะนาวนิดหน่อย
บีบมะนาวนิดหน่อย
ให้เปรี้ยวที่สุด
มันเปรี้ยวเมื่อกี้เด็กกินไม่ใช่เหรออร่อยไหม
เอ้ย
<laughs> ทำละหวาน
Adik จะกินไหมเอาไม่เอาสิมาโก adik
เนี่ยข้าวซอยภาคใต้นะครับไม่ใช่ข้าวซอยเหนือ แต่สูตรเหนือแหละ
Lantai lagi ya dalam. Ya, geng.
เหมือนอะไรนะ กุละแกงอ่ะ แกงมัสมั่นแต่ คล้ายๆแต่ไม่เหมือน อันนี้มันจะมีรสชาติ มันยังไงบอกไม่ถูกเหมือนกัน
ดูหน่อย
อีกรอบนะ ขนมจีนมาเลยนะทุกคน
ส่งให้มันนะ มาจะกิน
ได้ยินไหม เส้นทำเอง
เอาไปใส่ เอาไป
น้ำแกงไม่เหมือนแบบ
แม่ตรงกลาง
ของ แกงที่เราทำอ่ะ
เก่งใต้
ไป
แต่อร่อยนะ
เอาไปวาง
อันนี้รายอยุคโควิดนะครับทุกคน อันนี้เราก็โทรที่ครอบครัวนะครับ
อะไรเนี่ย
Selamat Hari Raya.
Dua betul.
Selamat Hari Raya Idil Fitri. Maaf zahir dan batin. Maaf lakoro.
Maaf sama-sama dah.
เพราะเราใส่ชุดรายอ เราไม่ได้กลับนะครับเราก็คุยกับครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเราคุยกับเพื่อนต่อนะครับ ยุคโควิดต้องคุยแบบนี้แหละครับ ใช่ไหมได้ ใช่
Assalamualaikum Pak.
Assalamualaikum salam. Selamat Hari Raya. Maaf dek tu.
Sama-sama tu, maaf banyak tu.
Semua
Cup cup.
duduk situ. Semua duduk situ.
Gabar ramai deh, maaf lah kau. Tak apa.
Oh. Maaf lah kau.
Maaf dia aku dah yang teman. Maaf dah.
Beres eh.
Apa?
Tak apa, sama-sama. Hok mu pun hitam ke? Tak kena panas ni.
Mesti
你好。
你好
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Maaf abang พี่ใหญ่เด้อ
Maaf.
ขอโทษจากใจและจิตใจมอบกับให้พี่ใหญ่
Selamat Hari Raya, Dek Chang.
Sama sama-sama ใหญ่
Hai mak, dia duduk situ maaf lakor lah.
บรรยากาศ แถวบ้านสุดเศร้าดี โควิดปีนี้โอ้
โอ้โควิดปีนี้
ไม่ไหวแล้ว
กลับไม่ได้ ต้องเข้าใจด้วยโควิดทำให้เราไม่ได้เจอกันนะครับ
โด
น่าลูกปลาไม่อยากจะกลับ
ปลาก็ไม่กลับเนาะ
ปากกายอตรงนู้น
โทรหานุปลาไหม
ช่วย
ไปเอาโทรศัพท์เลย โอเคก็ สำหรับเราคุย ฮารีรายอยุคโควิดก็ประมาณนี้นะครับ โอเค บ๊ายบาย Selamat Hari Raya ทุกคนนะครับก็ขอมาอัฟ ซอเฮดดันบาตินเราทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ทางจิตใจหรือว่าทางการพูดยังไงก็ขอมาอัพด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Di bang ni.